สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เดือนคือเดือนครับ ดาวก็แค่มาอาศัยแสงเท่านั้น เพจปลอมโชครถแห่ซัดกลับบอลเชิญยิ้ม ดาวก็แค่มาอาศัยแสงเท่านั้น จากกรณีดราม่าบอลเชิญยิ้มกับโชครถแห่ หลังจากที่โชครถแห่ออกมาบอกว่าขอแจ้งยุติบทบาท งานคู่กับพี่บอลเชิญยิ้มกว่า ห้าสิบ คิว พอได้รับแรงกดดันจากทางสังคมและการแสดงบนเวที ไม่สามารถแสดงต่อได้ ส่วนงานเดี่ยวที่รับไว้จะทำเต็มที่อย่างที่สุด ล่าสุดทางด้านบอลเชิญยิ้มได้ออกมาโพสต์อีกว่าต่างคนต่างรับผิดชอบในสิ่งที่ได้รับมอบหมายเถอะนะ เจ้าภาพที่จ้างงานเขาลงทุนเท่าไหร่ ค่าประมูลงาน ค่าป้ายโฆษณา และอีกเยอะแยะมากมายที่จะได้แต่ละงาน เราต่างคนต่างขึ้นเล่นแล้วนะ ผมทิ้งงานรายการทิ้งงานส่วนตัวไปเท่าไหร่ อย่ามาทำแบบนี้ ไม่เคารพกันแล้วไม่ว่าแยกแยะด้วยครับ งานอย่าเสีย เพราะผมรับผิดชอบทุกงาน งานเดี่ยวรับผิดชอบ แต่งานคู่คุณเทเจ้าภาพเขาเสียหายนะ เคซึ้งจบนะ สงสารคนที่เขาต้องมารับรู้อะไรแบบนี้ อย่างไรก็ตามไม่รู้ว่าทางฝั่งของหนุ่มโชคนั้นจะเปลี่ยนใจมางานหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ล่าสุดโชครถแห่ก็ไม่แผ่วโต้กลับทันทีเหมือนกัน โดยได้โพสต์ระบุว่า เดือนก็คือเดือนครับ ดาวก็แค่มาอาศัยแสงเท่านั้น แต่จากการตรวจสอบพบว่าไม่ใช่เพจของโชครถแห่ น่าจะเปิดเพจมาเพื่อปั่นมากกว่า อย่างไรก็ตามเรื่องราวดังกล่าวขอให้จบลงด้วยดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ